เทียบอัดฉีดฟุตบอลและวอลเลย์บอล เมื่อคว้าแชมป์นักกีฬายิ้มรับทรัพย์ วอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยสร้างผลงานด้วยการล้มทีมชาติจีนอย่างสุดมัน สามต่อสอง เซตในรอบชิงชนะเลิศ คว้าแชมป์วอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์เอเชีย สองพันยี่สิบสาม ที่จังหวัดนครราชสีมา ส่งผลให้เป็นการคว้าแชมป์สมัยที่ สาม ในประวัติศาสตร์ โดยมีการเปิดเผยยอดเงินรางวัลอัดฉีดที่ทัพนักตบลูกยางสาวไทยจะได้รับ ทั้งนี้ภายในปี สองพันยี่สิบสาม ที่ผ่านมาทัพนักกีฬาไทยในชนิดกีฬาต่างๆทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยม สามารถคว้ารางวัลกลับมาได้หลายประเภท วันนี้เราจะทำการเทียบ สอง ชนิดกีฬามหาชน ที่ชาวไทยให้ความสนใจมากที่สุด ทั้งฟุตบอลทีมชาติไทยชุดใหญ่ และวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทย โดยล่าสุดกับการคว้าแชมป์ของวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยในการเข้าร่วมการแข่งขันศึกชิงแชมป์เอเชีย สองพันยี่สิบสาม ที่จังหวัดนครราชสีมา มีชาติเข้าร่วมทั้งหมด สิบสี่ ประเทศประกอบด้วย มองโกเลีย ออสเตรเลีย อินเดีย อิหร่าน ญี่ปุ่น เกาหลีใต้ ไต้หวัน อุซเบกิสถาน เวียดนาม คาซัคสถาน ฮ่องกง จีน ฟิลิปปินส์ และไทยเจ้าภาพ ซึ่งการแข่งขันครั้งนี้ตามหลักเกณฑ์การแข่งขันระดับนานาชาติ ที่ส่งแข่งขันโดยใช้คำว่าแห่งประเทศไทย ในระดับชิงชนะเลิศแห่งเอเชีย หากคว้าเหรียญทองจะได้เงินรางวัล หกแสน บาท เหรียญเงินได้เงินรางวัล สี่แสน บาท และเหรียญทองแดงได้เงินรางวัล สองแสน บาท ดังนั้นเบื้องต้น หากนับเฉพาะเงินรางวัลจากกองทุนพัฒนาการกีฬาแห่งชาติเพียงอย่างเดียว ทีมวอลเลย์บอลหญิงไทยชุดนี้จะได้รับเงินรางวัลตกคนละ หกแสน บาท รวมทั้งหมด สิบสี่ คน เป็นเงินทั้งหมด แปดล้านสี่แสน บาท โดยที่ยังไม่ได้นับรวมกับเงินรางวัลที่สมาคมวอลเลย์บอลแห่งประเทศไทยจะได้รับ สามสิบเปอร์เซ็นต์ และเจ้าหน้าที่ทีมโค้ชจะได้รับอีกจำนวน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ จากกองทุนอีกด้วย นอกจากนี้ยังมีจากสปอนเซอร์เครื่องดื่มเอสโคลาและบริษัทอุบลไบโอเอทานอลจำกัดมหาชนหรือ ยู บี อี ได้มอบเงินโบนัสสนับสนุนสมาคมกีฬาวอลเลย์บอลแห่งประเทศไทยจำนวน หนึ่ง ล้านบาท รวมเป็น สอง ล้านบาท ทางด้านฟุตบอลทีมชาติไทยชุดใหญ่เมื่อต้นปีที่ผ่านมากับการคว้าแชมป์ฟุตบอลรายการ เอ เอฟ เอฟ Mitsubishi Electric Cup สองพันยี่สิบสอง ที่ผ่านมา โดยปรากฏว่าช้างศึกทีมชาติไทย เอาชนะเวียดนามสกอร์รวม สอง นัด สามต่อสอง คว้าแชมป์เป็นสมัยที่ เจ็ด ได้สำเร็จ โดยมีการเปิดเผยจำนวนยอดเงินอัดฉีดทั้งหมด สามสิบห้า ล้านบาท แบ่งเป็น สามแสน เหรียญสหรัฐจากการแข่งราว ยี่สิบ ล้านบาท มาดามแป้งนวลพรรณ ล่ำซำผู้จัดการทีมชาติไทย เงินอัดฉีดจากการเข้ารอบแรก ห้า ล้านบาท รอบรองชนะเลิศ ห้า ล้านบาท และรอบชิงชนะเลิศอีก สิบ ล้านบาท รวมถึงพลตำรวจเอกสมยศพุ่มพันธุ์ม่วง นายกสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทย ห้า ล้านบาท รวมเป็น สามสิบห้า ล้านบาท ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจาก today dot line dot me อย่าลืมกดติดตามช่อง DaoVolley เพื่อไม่พลาดเรื่องราวดีๆในครั้งต่อไปค่ะ